สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ AP นะคะ โครงการ Aspire นะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะเป็นผ้าโปร่ง Black out นะคะ พิมพ์ นี่เราไปดาวเตารีดมาใหม่ <laughs> เพื่อห้องนี้โดยเฉพาะนะคะ เราไปซื้อเตารีดมาใหม่นะ ตัวนี้เป็นผ้า Black out ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวน้องผ้าโปร่งเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ นี่นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยเนาะ เราก็จะมารีดนะ รีดแล้วก็เก็บงานให้ลูกค้าเนาะ ตัวเนื้อผ้าเขาก็จะเป็นสองด้านนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่ รีดให้ลูกค้านะก็จับลอนไว้นะคะผ้า Black out ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องตกใจนะ อาจจะมียับในเนื้อซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก เพราะตัวโครงสร้างของน้องเขาอะเป็นพลาสติกนะ ที่จะซ้อนอยู่ด้านในผ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นการทอสามชั้นอาจจะแข็งนะ แต่ก็ความแข็งก็ขึ้นอยู่ว่าผ้าตัวนั้นแข็งมากขนาดไหนนะ อย่างตัวนี้นะเป็น Black out พิมพ์พิมพ์รีดนะ แล้วพิมพ์ก็ผูกชายไว้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เชิญเธอค่ะ เชิญดูเลยค่ะ นี่ นะคะ นี่ ตัวนี้เป็น Black out นะ สวยไหมคะ นี่ สวย มากมาก ลูกค้าเป็นคนถักกล้องให้นะ สวยไหมคะ จับกล้องให้นะคะ นี่คือ Black out นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ สามารถสอบถามนะคะ คุณพิมพ์ร้านม่านสวย SP เพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย